สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีพิจิกทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn กลับมาพบกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิกประจำเดือนกรกฎาคม ปี 2564 นะคะ ชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม โดยคำทำนายจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้นะคะ เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีพิจิกเท่านั้น ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะเป็นช่วงเวลาดีๆนะคะ ของคนราศีพิจิกแล้ว ดวงชะตาของคุณนะคะ เริ่มกลับมาปลอดโปร่งมากขึ้น หลังจากที่ในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ รู้สึกว่าชีวิตมันไม่มีทางไป ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะคะ น่าจะเป็นเดือนที่เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ เพราะว่าชีวิตของคุณจะเริ่มเดินหน้าต่อไปได้อีกครั้ง คุณจะมองเห็นความหวังมองเห็นแนวทางในการที่จะตั้งหลักขึ้นมาใหม่ ชีวิตของเรานะคะ มันอาจจะไม่ได้ดีไปทั้ง 100% เพราะว่ายังมีดาวพฤหัสกับดาวเสาร์นะคะ ที่ยังโคจรถอยหลังอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าดวงดาวอื่นๆนะคะ ที่ยังเหลืออยู่ เขาก็ค่อยๆออกจากภพมรณะไปจนเกือบหมดแล้วนะคะ พอดาวออกจากมรณะก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คนราศีพิจิกนะคะ พ้นเคราะห์พ้นภัย คนที่เคยป่วยก็จะหายป่วย คนที่เคยท้อก็จะกลับมามีความหวังมากขึ้น จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เริ่มต้นในสิ่งที่ดีกว่าเดิมนะคะ นับตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป เพราะว่าชาวราศีพิจิกคุณยังเหลือดาวอาทิตย์อีกดวงหนึ่งนะคะ ที่ยังโคจรอยู่ในมรณะ แล้วก็อาทิตย์เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ไปจนถึงประมาณวันที่ 17 กรกฎาคม ดังนั้นนะคะ ช่วงก่อนวันที่ 17 กรกฎาคม ในบางคนอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเข้ามา จะมีเรื่องของการเดินทางการโยกย้าย เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงาน บางคนอาจจะเกิดการเจ็บป่วยจากการทำงานก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ถ้าเรามองในแง่ของการงานการเรียน หรือว่าสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบอยู่ ธุรกิจที่ทำอาจจะยังมีความไม่แน่นอนนะคะ อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้อยู่เสมอ หลายๆคนนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยมีความสุขกับงานที่ทำ ยังไงก็ขอให้อดทนกันต่ออีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าหลังวันที่ 17 กรกฎาคม ดาวอาทิตย์ก็จะโคจรได้ตำแหน่งมหาจักรในภพสุภะ แล้วก็จะไปสถิตในราศีกรกฎ เมื่อดาวอาทิตย์ไปอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสชื่อเสียงความสำเร็จนะคะ ใครที่ตกงานก็จะได้งาน คนที่หางานใหม่ อยากย้ายงานตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ คุณสามารถที่จะหางานที่ถูกใจได้เลยนะคะ เพราะว่าดาวการงานของคุณจะโคจรได้มาตรฐานที่ดี แล้วก็จะโคจรอยู่ในภพที่ดีต่อเนื่องไปจนถึงอีก 3 เดือนเลยนะคะ ตรงนี้ถ้าใครอาจจะกำลังริเริ่มโครงการใหม่ เริ่มทำอะไรใหม่ๆ น่าจะได้รับผลไปในแนวทางที่ดีนะคะ สิ่งใดที่คุณกำลังรับผิดชอบมันจะสำเร็จได้ มีความคืบหน้าอย่างเห็นได้ชัดมากขึ้นนะคะ ถ้ามีสิ่งใดที่กำลังรออยู่คุณก็จะได้สิ่งนั้นอาทิตย์เป็นมหาจักรจะมียศศักดิ์ที่ยิ่งใหญ่นะคะ ผลกลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป ดวงชะตาของคนราศีพิจิกจะกลับมาอยู่ในจุดที่เรียกว่าขาขึ้นอีกครั้งนะคะ ดวงของคุณจะค่อยๆดีแล้วก็โดดเด่นต่อเนื่องไปอีกอย่างน้อย 3 เดือนเลย การเงินและโชคลาภก็เช่นกัน เพราะว่าพอพระเกศเนี่ยซึ่งเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังโคจรให้ลาภให้ผลให้โชคกับคุณไปจนถึงวันที่ 9 กรกฎาคม ตั้งแต่ช่วงที่ลงคลิปนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ 9 กรกฎาคม คุณยังเป็นคนที่มีลางสังหรณ์นะคะ เกี่ยวกับโชค หรือว่ามีความฝันที่ว่าแม่นมากเลยนะคะ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นตัวแทนของความรักและก็ดาวการเงินนะคะ ก็ยังโคจรกุมกับดาวประจำตัวของคุณนะคะ ไปจนถึงวันที่ 20 กรกฎาคม และดาวศุกร์เขาก็ยังโคจรเป็นราชาโชคด้วย และในช่วงวันที่ 2 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 20 กรกฎาคมนะคะ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวลาภผลก็จะโคจรได้มาตรฐานที่เป็นเกษตรในราศีเมถุน เรียกว่าเงินดีโชคดี คนราศีพิจิก ใครที่ชอบเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ คุณเป็นราศีที่มีโอกาสถูกหวยนะคะ ถูกรางวัลมากกว่าราศีอื่นๆดังนั้นถ้าพูดถึงในเรื่องของความโชคดี ชาวราศีพิจิกน่าจะมาเป็นอันดับต้นๆติด1ใน3เลยนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงิน ดาวการเงินของคุณนะคะ คือดาวพฤหัสยังโคจรถอยหลังอยู่ ดังนั้นถ้าหมายถึงเงินก้อนใหญ่เงินที่รอจะมาช้ากว่าที่คุณคาดการเอาไว้ แต่มันก็จะได้อย่างแน่นอนนะคะหรือในบางครั้งการเงินก็อาจจะหมดไปกับในเรื่องของครอบครัว บ้าน รถ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะคะ ที่ดาวการเงินถอยหลัง แต่ดาวศุกร์ของเราไม่เสียนะคะ แล้วก็โคจรได้ตำแหน่งที่ดี ก็ทำให้การเงินยังหมุนเวียนดีนะคะ คนราศีพิจิกคุณยังมีสภาพคล่องที่ดี สามารถที่จะหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ หลายๆคนจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการลงทุน การค้าขายต่างๆด้วยดังนั้นโดยรวมแล้วการเงินของคุณเรียกได้ว่ายังหาได้นะคะ ได้เงินมีโชคไปตลอดทั้งเดือน ส่วนด้านความรักนะคะ เดือนนี้ดาวคู่ครองของคุณจะโคจรในตำแหน่งที่ดี แล้วก็โคจรได้มาตรฐานที่ดีไปจนถึงวันที่ 20 กรกฎาคม หลายๆคู่นะคะ คนรักจะเป็นที่พึ่งพาให้กับคุณได้ในยามที่ลำบาก หากคุณกำลังมีปัญหาก็ควรหาเวลาหันหน้าเปิดใจนะคะ แล้วก็ขอคำปรึกษากับคู่ของคุณได้คุณก็จะพบทางออก เพราะเขามีส่วนช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหา แต่ว่าในคู่ไหนนะคะที่ทะเลาะกัน ก็ขอให้ใช้ช่วงเวลานี้ในการปรับความเข้าใจกัน เคลียร์ปัญหากัน ส่วนคนโสดคุณมีโอกาสพบรักจากโลกออนไลน์ หรืออาจจะได้เจอกันนะคะจากงานที่ทำหรือว่าการทำกิจกรรมต่างๆบางอย่างร่วมกัน ที่สำคัญนะคะ ด้วยความที่เดือนนี้คุณอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็เนื้อหอม อาจจะมีคนเข้ามาหาคุณมากกว่า1คน ก็ต้องระวังในเรื่องของการคบซ้อนให้ดีๆด้วยนะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตา ชาวราศีพิจิก ขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ